เช้าเลยมากินกาแฟด้วยกันหรือเปล่ามิกกี้นี่ แล้วก็มาเยี่ยวใส่แต่ล้อรถเรานี่แหละ นี่เห็นไหมครับนี่มิกกี้ นี่ มาทักทายแต่เช้าเลยเป็นเพื่อนกันแล้วเรา เนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาข้าวไปกินนะมิกกี้เด้อเอานั่งรอนั่งรอนั่งรอ นั่งกินกาแฟกับมิกกี้เด้อนี่ นะ ครับกินกาแฟครับต้มน้ำร้อนเสร็จสับเรียบร้อยครับตอนนี้ ร้อน นี่ น้ำร้อนต้ม นึ่งข้าวด้วยต้มน้ำร้อนด้วยครับเพราะว่าเตาเราใหญ่ครับ ก็จะกินกาแฟครับพี่น้องเอ้ย นี่ เสือมาจากไหน เจ้าเสือ มาครับเดินมาทักทายแต่เช้าเลย กาแฟ วันละช้อนครับวันละช้อนกาแฟ กาแฟครับช้อนหนึ่ง สวัสดีครับมากินกาแฟด้วยกันครับ มากินกาแฟครับ กาแฟฟรีๆครับ น้ำชาครับ เห็นไหมครับพี่น้องสีน่าทานไหมครับ น้ำน้องกันนะครับผมน้ำน้องกันโอ้โหมิกกี้ นี่มิกกี้มาเยี่ยมแต่เช้าเลยมากินกาแฟด้วยกันหรือเปล่ามิกกี้นี่ แล้วก็มาเยี่ยวใส่แต่ล้อรถเรานี่แหละ นี่เห็นไหมครับนี่มิกกี้ นี่ มาทักทายแต่เช้าเลยเป็นเพื่อนกันแล้วเรา เนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาข้าวไปกินนะมิกกี้เด้อเอานั่งรอนั่งรอนั่งรอ นั่งกินกาแฟกับมิกกี้เด้อนี่ นะ มิกกี้ <laughs> ทักทาย FC หน่อยมิกกี้ เขารู้จักมุมกล้องนะครับรู้จักมุมกล้องนี่นอนเลย นี่กินกาแฟกับมิกกี้เลย หนาวไหมเมื่อคืนนี้มิกกี้หนาวไหม นี่เจ้าเสือก็อยู่ทางนี้นะครับเจ้าเสือ นี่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 โอ้โห อยู่ท่ามกลางเลย เจ้าเสือนะครับทั้งมิกกี้นะครับ อยู่ข้างผมเลย ครับ ผมเลี้ยงหมานะครับอยู่ที่บ้านนะครับ เข้าใจ นะครับเข้าใจหมาเลย หมาก็คงจะเข้าใจผมมั้ง มิกกี้ <laughs> กินกาแฟมิกกี้เอ้ย อ่ะนี่ กินกาแฟครับผม นี่ ถ่ายเอาพระเอกนี่แหละมิกกี้นี่แหละ ยอดเลย บรรยากาศตอนเช้าครับ ก็มี ช่อง YouTube นะครับ ผมยังไม่ค่อยจำเท่าไหร่ จะถ่ายคลิปแล้วก็พูดไปหัวเราะไปนะครับ อย่างมีความสุขเลย น่าจะเอาบรรยากาศฝาก FC นะครับผม ใส่เสื้อยีนนะครับ มันหนาวเช้าเริ่มร้อนแล้วแหละ กินกาแฟตอนเช้า กินข้าวเสร็จก็กินกาแฟ นี่ก็น้ำชา น้ำชาของแท้เลยนะครับ น้ำน้องกันเลย <laughs> มาจากบ้านนะ หอมหอมหอมมากเลย นี่ มิกกี้ทักทาย FC หน่อย มิกกี้ นี่ทักทาย FC หน่อยบ๊ายบายหน่อย <laughs> ถ้ามันพูดได้ผมพูด พูดไม่ได้ ก็เตรียมอาหารไว้อีกผมนึ่งนะครับตอนนี้กำลังนึ่งนี่ อุ่นเขาเรียกว่าหมูยอมาจากนครพนมครับ ก็มาฝาก ช่องยูทูบของเราอยู่ด้วยฝากไว้แล้วก็บอกให้กินเลย แล้วก็คงจะ ย่างอาหารนะครับผม คลิปนี้เอากินกาแฟกับมิกกี้เลยไป ยาวๆไปเลย เป็นนี่ชงให้เลยเนี่ยมิกกี้ จะกินเป็น นี่จ้ะ เนาะ น่ารักมากเลยพาแล้วก็อยู่ใกล้ผมเองผมน่ารักมากเลย อยู่ใกล้เลย เขากำลังคิดอะไรอยู่ไม่รู้ อยากรู้เลยว่าสมองเขาตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ เนี่ย ให้ดูเต็มๆครับ FC ผมสามารถใกล้ชิดเขาได้เลยตอนนี้ แหมทักทายหน่อยทักทาย FC หน่อยมิกกี้ <laughs> ขอตั้งชื่อคลิปนี้คลิป กินกาแฟกับมิกกี้นะครับผม <laughs> เอาละ นี่ กาแฟครับ ยาวๆให้ FC ดูเลย บรรยากาศท้องทุ่งด้วยนะครับ นี่ น่ารักมากเลยมิกกี้เอ้ยเจ้า เป็นมิตรกับข้าแล้ว บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ทุ่งนา ลุงพล เขียวขจีเลย บรรยากาศแบบนี้รู้สึกหายากมากเลย ชาต่อครับน้ำชา โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปพิเศษนะครับ คลิป กินกาแฟกับมิกกี้นะครับผม แหม เพราะว่าคลิปตอนเช้านะครับ ที่ผมมานึ่งข้าวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยทีหลังครับ FC ครับ คลิปตอนนี้เอาคลิปพิเศษก่อน ครับ กินกาแฟกับมิกกี้ เอาละมาจบอยู่ที่มิกกี้ครับ นอนอยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับผม ชมครับติดตาม ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว ตลอดทั้งวันเลยครับ วันนี้ผมจะปล่อยคลิปนะครับ ก็รอ กลุ่มของ ช่อง YouTube ที่ติดตามลุงพลนะครับ ทราบข่าวว่าจะกลับมาวันนี้ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปกิน กาแฟกับมิกกี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ